ครูชมพูมรุธาวานิชครูผู้ช่วยกศนอำเภอดำเนินสะดวก สังกัดสำนักงานกศนจังหวัดราชบุรี สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในรายวิชาการป้องกันการทุจริต สสคหนึ่งสองศูนย์สองหก ระดับประถมศึกษา ในบทที่สาม Strong จิตพอเพียง ต้านการทุจริตค่ะ
บทที่สาม สตรอง จิตพอเพียงต้านการทุจริต ขอบข่ายเนื้อหา เรื่องที่หนึ่ง สตรอง จิตพอเพียงต้านการทุจริต เรื่องที่สอง องค์ประกอบการสร้างจิตพอเพียงต้านการทุจริต เรามาเข้าเนื้อหาเรื่องที่หนึ่ง สตรอง จิตพอเพียงต้านการทุจริตกันนะคะ ความหมายของจิตพอเพียงต้านการทุจริต จิตพอเพียงต้านการทุจริตหมายถึง การมีจิตสำนึกในการดำเนินชีวิตแบบพอเพียงที่จะไม่กระทำการทุจริต รวมทั้งต่อต้านการทุจริตด้วย ความหมายดังกล่าวมานี้ มาจากที่ประชุมคณะทำงานประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำสื่อประกอบการเรียนรู้ ด้านการป้องกันการทุจริต หลักสูตรการต้านทุจริตศึกษา Anti-Corruption Education ร่วมกันนิยามขึ้น การแก้ไขปัญหาการทุจริต เป็นเรื่องที่ทุกคนทุกภาคส่วนของประเทศต้องมีส่วนร่วม เริ่มจากการที่แต่ละคนสามารถคิดแยกแยะได้ว่า อะไรคือผลประโยชน์ส่วนตน อะไรคือผลประโยชน์ส่วนรวม จนเกิดความละอายในจิตใจที่จะไม่กระทำการใดที่เป็นส่วนหนึ่งของการทุจริต คำถามต่อมาคือ แต่ละคนจะรักษาความละอายดังกล่าวให้ต่อเนื่องยั่งยืน ที่จะไม่กระทำทุจริต ไม่ยอมรับการทุจริต และมีส่วนร่วมในการต้านทุจริตอย่างสร้างสรรค์ได้อย่างไร เรื่องที่สอง องค์ประกอบการสร้างจิตสำนึกพอเพียงต้านการทุจริต องค์ประกอบการสร้างจิตสำนึกพอเพียงต้านการทุจริต หน่วยงานทุกภาคส่วนให้ความสำคัญในการประยุกต์หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ประกอบหลักการต้านทุจริตต่างๆ เพื่อสร้างฐานคิดจิตพอเพียงต้านการทุจริตให้เป็นพื้นฐานความคิดของแต่ละบุคคล โดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์มานีชัยธีรานุวัฒน์สิริ ได้คิดค้นโมเดลสตรองจิตพอเพียงต้านการทุจริตขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ให้เกิดขึ้นในจิตใจของแต่ละบุคคล ซึ่งในโมเดลมีองค์ประกอบดังนี้ Strong Model ประกอบด้วย S T R O N G ดังนี้นะคะ S มาจาก Sufficiency ความพอเพียง T Transparent ความโปร่งใส R Realize ความตื่นรู้ O Onward มุ่งไปข้างหน้า N Knowledge ความรู้ G Generosity ความเอื้ออาทร ในการประยุกต์หลักความพอเพียงด้วย Strong Model นะคะ S บุคคลสามารถแยกแยะผลประโยชน์ส่วนตัวและผลประโยชน์ส่วนรวมได้อย่างเป็นอัตโนมัติ T บุคคลและหน่วยงานปฏิบัติงานบนรากฐานของความโปร่งใส R รู้และพร้อมลงมือป้องกันการทุจริต O มุ่งพัฒนาให้เกิดความเจริญโดยการต่อสู้กับการทุจริตได้อย่างไม่ย่อท้อ N แสวงหาความรู้อย่างต่อเนื่องให้เท่าทันต่อสถานการณ์ทุจริตต่างๆ G ร่วมกันพัฒนาให้เกิดความเอื้อเฟื้ออาทรต่อกันบนพื้นฐานของจริยธรรมและจิตพอเพียง เนื้อหาในบทที่สาม Strong จิตพอเพียงต้านการทุจริตจบแล้วนะคะ ต่อไปเรามาทำกิจกรรมท้ายบทกันค่ะ กิจกรรมที่หนึ่ง ให้ผู้เรียนอธิบายความหมายของคำว่า strong ย่อมาจากอะไร อักษรแต่ละตัว S T R O N G หมายถึงอะไร อธิบายให้เข้าใจ กิจกรรมที่สอง ให้ผู้เรียนดูคลิปวิดีโอเรื่องอัญชลีเธอตายแน่ แล้วให้ช่วยกันสรุปว่าอัญชลีคนนี้ทำอะไรไม่ถูกต้องบ้าง และถ้าผู้เรียนเป็นอัญชลีคนนี้จะปฏิบัติตัวอย่างไรให้เหมาะสม คลิปวิดีโอสามารถดาวน์โหลดหรือสแกนได้จาก คิว อาร์ Code ด้านข้างนี้นะคะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สำหรับในบทที่สาม Strong จิตพอเพียง ต้านการทุจริต หลังจากนี้อย่าลืมทำใบงานและแบบทดสอบกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูชมพูต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ